เมื่อผู้หญิงที่เพิ่งผ่านความเจ็บปวดจากการคลอดลูก กลับพบว่าสามีของเธอ พาผู้หญิงอีกคนเข้าบ้าน และหญิงคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา ใครกันแน่คือคนที่สามีเธอพามา ทำไมกลิ่นน้ำหอมนั้นถึงเหมือนกับกลิ่นในฝันที่เธอจำได้ไม่ลืม และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพิ่งคลอดลูกได้สามวัน ร่างกายของพิมพ์ยังอ่อนแรง กลิ่นน้ำนมยังอบอวลในห้อง เสียงร้องเบาๆของทารกดังแผ่วอยู่ข้างเตียง เธอยกมือแตะหน้าท้องที่ยังปวดหนึบ หัวใจเต้นช้าและหนัก แต่ในอกกลับอุ่นเมื่อมองเห็นลูกชายตัวน้อย เขาคือทั้งหมดของเธอในตอนนี้ ประตูบ้านไม้บานใหญ่ส่งเสียงเอี๊ยด เสียงรองเท้าชายคนหนึ่งดังใกล้เข้ามา เธอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะคิดว่าสามีกลับมาดูลูก แต่เมื่อประตูเปิด ร่างของหญิงสาวอีกคนเดินเข้ามาพร้อมกลิ่นน้ำหอมฉุน ผมเธอยาวดำเป็นเงา ริมฝีปากสีแดงสดตัดกับชุดเดรสสีขาว สายตาของหญิงคนนั้นกวาดมองทั่วห้อง แล้วหยุดที่เปลเด็ก เธอยิ้มบางๆก่อนหันไปหาชายที่ยืนข้างหลัง เขาคือสามีของพิมพ์ พิมพ์ขยับตัวลำบาก หัวใจเหมือนถูกบีบแรงจนหายใจไม่ออก เธอพยายามเอ่ยถามแต่เสียงกลับแผ่วราวกระซิบ ใคร ข้า สามีหลบสายตา มือเขาวางบนไหล่หญิงคนนั้นอย่างแผ่วเบา นี่คือคนที่จะมาช่วยดูแลเธอ เขาพูดช้าๆ แต่แววตาของเขาไม่ได้สั่นไหวแม้แต่น้อย อากาศในห้องเย็นเฉียบ กลิ่นนมและน้ำหอมผสมกันจนแสบจมูก พี่มองใบหน้าของหญิงคนนั้นอีกครั้ง เธอเห็นแววตาที่ไม่ใช่ความเมตตาแต่เป็นความถือสิทธิ์ เลือดในกายไหลเวียนเร็วขึ้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง ลูกน้อยยังหลับสนิทไม่รู้เลยว่ามารดากำลังจะร้องไห้ น้ำตาของพิมพ์ไหลลงข้างแก้มชาชา เธอหันไปมองประตู อยากหนี อยากหายไปจากกลิ่นน้ำหอมนั้น อยากพาลูกออกไปให้ไกลที่สุด เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากหญิงคนนั้น น่ารักจังนะเขมือนพ่อมากเลย คำพูดนั้นแทงลึกลงในใจพิมพ์ เหมือนมีดที่กรีดผ่านแผลผ่าตัดที่ยังไม่ทันหายดี มือของพิมพ์สั่น เธอพยายามลุกขึ้น ความเจ็บแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่แรงจากหัวใจผลักให้เธอก้าวออกจากเตียง เธอมองลูกอีกครั้ง มองบ้านที่เคยอบอุ่น แล้วสายตาก็จ้องไปที่สามี ผู้ชายที่เธอเคยไว้ใจที่สุดในชีวิต เสียงฝนเริ่มตกกระทบหลังคา สายลมเย็นพัดผ่านม่านผืนบาง พิมพ์สูดลมหายใจลึก แล้วก้าวออกจากห้องโดยไม่หันกลับไป พื้นไม้เย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าเปล่า เสียงร้องไห้ของลูกเริ่มดังขึ้นจากข้างหลัง แต่เสียงหัวเราะของหญิงคนนั้นกลบทุกอย่างจนเธอแทบไม่ได้ยิน พิมพ์เดินผ่านโถงบ้าน กลิ่นน้ำหอมยังติดตามหลังมา ประตูหน้าบ้านอยู่ไม่ไกล แต่หัวใจเธอกลับหนักขึ้นทุกก้าว เธอรู้แล้วว่าความอบอุ่นที่เคยมี ได้กลายเป็นความเย็นชาที่ไม่มีวันย้อนคืน และในค่ำคืนที่ฝนตกพรำนี้ หญิงสาวที่เพิ่งคลอดลูกได้สามวัน ตัดสินใจหนีออกจากบ้าน โดยไม่รู้เลยว่าโลกภายนอกกำลังรอสิ่งใดอยู่ เสียงฝนกระทบหลังคาดังถี่ขึ้น ลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อน พิมพ์ก้าวออกมาสู่ความมืดที่เย็นเฉียบ ร่างกายยังอ่อนแรงจากการคลอด แต่หัวใจกลับแข็งแรงขึ้นอย่างประหลาด เธอเดินเท้าเปล่าผ่านลานดิน หยาดฝนซัดหน้า ผมเธอเปียกแนบแก้ม น้ำตาไหลปนไปกับน้ำฝนจนแยกไม่ออก ทุกก้าวคือความเจ็บ ทั้งจากแผลผ่าตัดทั้งจากแผลในใจ เสียงฟ้าร้องกึกก้องเหนือศีรษะ แต่ในอกของพิมพ์กลับเงียบงัน ภาพลูกน้อยลอยขึ้นในความคิด ริมฝีปากเล็กๆ ที่ยังไม่รู้จักโลก มือเล็กๆ ที่เคยจับนิ้ว เธอไว้แน่น หัวใจของพิมพ์แทบแตกสลาย ฉันทำอะไรผิด เสียงแผ่วของเธอจมหายไปในเสียงฝน เธอถามคำถามนั้นซ้ำในใจ แต่คำตอบที่ได้มีเพียงความว่างเปล่า เธอเดินต่อไปตามถนนลูกรัง ไฟหน้าบ้านคนอื่นส่องลอดม่านฝน กลิ่นดินเปียกโชยเข้าจมูก อบอวลไปด้วยความหนาวและสิ้นหวัง ร่างกายของพิมพ์เริ่มสั่น เลือดซึมออกจากแผลใต้เสื้อผ้าบางๆ แต่เธอไม่หยุด เพราะข้างหลังคือความทรยศ และข้างหน้าคือโอกาสเดียวที่เหลือ เธอเดินไปถึงศาลาร้างข้างทาง หลบฝนอยู่ใต้หลังคาสังกะสีที่รั่วเป็นรู น้ำหยดลงบนพื้นเป็นจังหวะ เธอพิงเสาไม้ผ่อนลมหายใจยาว ในเงามืดของศาลา เธอมองเห็นเงาตัวเองสะท้อนในน้ำฝน ใบหน้าซีดเซียวและดวงตาแดงก่ำ หญิงสาวในเงานั้นดูไม่เหมือนเธออีกต่อไป เสียงรถคันหนึ่งแล่นผ่านมา ไฟหน้ารถสาดเข้ามาในศาลา พิมพ์ยกมือขึ้นบังหน้า หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวและหวัง รถคันนั้นชะลอ กระจกเลื่อนลง ชายชราหน้าตาใจดีมองออกมา หนูเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมอยู่คนเดียวกลางฝน พิมพ์ลังเล ลมหายใจของเธอสั้นและสั่น เสียงเด็กทารกยังดังก้องในหัว เธอก้มหน้าน้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้ง ฉันไม่มีที่ไปค่ะ เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน ชายชรามองเธอด้วยแววตาเวทนา เขาเปิดประตูรถและกวักมือเรียก พิมพ์ก้าวขึ้นรถอย่างช้าๆเบาะอุ่นรับกับร่างที่สั่นเทา รถเคลื่อนออกไปท่ามกลางสายฝน เธอหันมองกระจกหลัง บ้านหลังนั้นจางหายไปในม่านฝน กลิ่นในรถอบอุ่นและสงบ แต่ในใจของพิมพ์กลับวุ่นวาย เธอคิดถึงลูก คิดถึงมือเล็กๆที่เธอทิ้งไว้ เสียงของชายชราดังขึ้น ถ้าไม่มีที่ไปมาพักที่บ้านลุงก่อนนะลูก พิมพยักหน้าเบาๆ แต่หัวใจกลับเต้นแรงราวจะหลุดจากอก ระหว่างทางไฟถนนสะท้อนกับหยดน้ำบนกระจก เหมือนภาพฝันที่บิดเบี้ยว เสียงเครื่องยนต์สม่ำเสมอเหมือนจังหวะหัวใจ แต่ความกลัวก็ยังคงอยู่ เมื่อรถเลี้ยวเข้าสู่ถนนแคบๆ ท้องฟ้ามืดสนิท บ้านไม้หลังหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางหมอกฝน แสงไฟสลัวลอดออกมาจากหน้าต่าง ชายชราหยุดรถตรงหน้าบ้าน ถึงแล้วเข้ามาเถอะลูกเดี๋ยวไม่สบาย พิมพ์ก้าวลงจากรถ กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นฝนปนกันในอากาศ เมื่อเธอก้าวเข้าไปในบ้าน เสียงพื้นไม้ดังเอียด ในมุมหนึ่งของห้องมีรูปถ่ายครอบครัวตั้งอยู่บนโต๊ะ ใบหน้าของหญิงในรูปทำให้พิมพ์ชะงัก เธอเพ่งมอง รอยยิ้มของหญิงในรูปนั้นคุ้นตาเหลือเกิน หัวใจพิมพ์เต้นแรง จนเธอแทบไม่ได้ยินเสียงชายชราพูดต่อ นั่นภรรยาลุงเองเขากล่าวเบาๆ เธอเสียไปหลายปีก่อน พิมพ์ยังคงจ้องรูปนั้น ริมฝีปากเธอสั่น เพราะในรูปถ่ายนั้น หญิงคนนั้นคือคนเดียวกันกับผู้หญิงที่สามีพาเข้าบ้านเมื่อเย็นนี้ พิมพ์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงในอกชัด ภาพหญิงในกรอบรูปยังส่งยิ้มอบอุ่น แต่ยิ่งมองความหนาวในอกก็ยิ่งแผ่กระจาย เธอหันไปมองชายชราที่กำลังวางร่มไว้ข้างประตู เขาดูเหนื่อยและเศร้า เหมือนคนที่แบกความทรงจำหนักเกินไปมานาน เสียงฝนข้างนอกยังตกต่อเนื่องราวไม่ยอมให้คืนจบลง พิมพ์กลืนน้ำลาย พยายามเรียบเรียงคำ ลุงคะ ภรรยาของลุงชื่ออะไรเหรอคะ เสียงของเธอสั่นแต่จริงใจ ชายชรายิ้มจางๆ ชื่อมาลีจ้าคำตอบนั้นทำให้เลือดในร่างเธอเย็นเฉียบ ชื่อเดียวกันกับหญิงที่สามีพาเข้าบ้าน พิมพ์ถอยหลังช้าๆ เธอไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความกลัวหรือความมึนงง ภาพในหัวเริ่มปะติดปะต่อกัน กลิ่นน้ำหอมกลิ่นไม้เก่าเสียงฝนกลายเป็นอย่างเดียวกัน เธอรู้จักภรรยาลุงเหรอ ชายชราถามเสียงนุ่ม เธอสบตาเขาแล้วพยักหน้าช้าๆ ค่ะ แต่เธอยังอยู่ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเงียบงัน มีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งคู่ ชายชราขมวดคิ้ว แต่แววตาเขากลับเปลี่ยนจากสงสัยเป็นหวั่นไหว บางทีลูกอาจจะเจอสิ่งที่ลุงไม่กล้าเชื่อมานาน เขากระซิบเบาๆราวกับพูดกับตัวเอง มาลีจากไปกลางฝนแบบนี้เมื่อสิบปีก่อน เสียงของเขาขาดหายกลางประโยค พิมพ์มองออกไปนอกหน้าต่าง สายฝนยังเทลงมาไม่หยุด แต่ในเงามืดนั้นเธอมองเห็นบางอย่างเคลื่อนไหว เงาร่างของหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ยิ้มอ่อนโยนเหมือนภาพในกรอบรูป หัวใจพิมพ์สั่น เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก น้ำตาไหลอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บ มันคือการปล่อยวาง เธอรู้แล้วว่าเธอไม่ต้องกลับไปที่บ้านนั้นอีก ไม่ต้องเผชิญกับผู้ชายคนนั้น หรือกลิ่นน้ำหอมที่ทำให้หัวใจสั่นไหวอีกต่อไป รุ่งเช้าแสงแดดลอดผ่านม่านฝน เสียงนกร้องเบาๆอยู่เหนือหลังคา พิมพ์อุ้มลูกน้อยที่ชายชราพาไปตามกลับมาในตอนเช้ามืด เด็กน้อยยิ้มเมื่อแสงแดดสัมผัสแก้ม พิมพ์มองลูกด้วยดวงตาอ่อนโยน เธอรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่อยู่ในอ้อมแขนของเธอเอง เธอขอบคุณชายชรา และมองไปยังภาพถ่ายบนโต๊ะอีกครั้ง หญิงในรูปดูเหมือนจะยิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อย ราวกับรับรู้ว่าทุกอย่างได้คลี่คลาย พิมพ์อุ้มลูกก้าวออกจากบ้าน สายฝนหยุดตกพอดี ท้องฟ้าสว่างขึ้นทีละน้อย และกลิ่นดินหลังฝนก็หอมเหมือนการเริ่มต้นใหม่ หญิงสาวที่เพิ่งคลอดลูกได้สามวัน ยืนมองเส้นทางข้างหน้า ไม่มีน้ำตาอีกต่อไป มีเพียงความเงียบสงบและหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม เมื่อผู้หญิงที่เพิ่งผ่านความเจ็บปวดจากการคลอดลูก กลับพบว่าสามีของเธอ พาผู้หญิงอีกคนเข้าบ้าน และหญิงคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา ใครกันแน่คือคนที่สามีเธอพามา ทำไมกลิ่นน้ำหอมนั้นถึงเหมือนกับกลิ่นในฝันที่เธอจำได้ไม่ลืม และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป